JCMS สองพันยี่สิบห้า Harmony in Health Innovating for Sustainable Medicine คณะแพทยศาสตร์ สี่ สถาบันชั้นนำของประเทศไทย ผนึกกำลังจัดงานแถลงข่าวครั้งที่ สอง และกิจกรรมภาคประชาชนครั้งที่ หนึ่ง โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายใต้หัวข้อ JCMS สองพันยี่สิบห้า Harmony in Health Innovating for Sustainable Medicine เพื่อแบ่งปันวิสัยทัศน์และร่วมกันสะท้อนแนวทางความร่วมมือในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนผ่านพลังของวิชาการจากทั้ง สี่ สถาบันแพทยศาสตร์ และร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในส่วนของกิจกรรมภาคประชาชนจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้พื้นฐานทางการแพทย์ที่ถูกต้อง เชื่อถือได้และเหมาะสมกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อยกระดับความรู้ด้านสุขภาพของประชาชนอย่างรอบด้าน ผ่านกิจกรรมที่ทั้งให้สาระและสร้างประสบการณ์จริง เช่นการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การให้คำแนะนำโดยบุคลากรทางการแพทย์ และการนำเสนอผลงานวิชาการในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ซึ่งงานจัดขึ้นณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่อให้คณะแพทย์ทั้ง สี่ สถาบัน ได้แสดงศักยภาพทางด้านวิชาการ อันสามารถชี้นำสังคม และเกิดผลต่อคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพของคนไทยอย่างเสมอภาค ภายใต้แนวคิด Harmony in Health Innovating for Sustainable Medicine และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ในวันคล้ายพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ได้ทรงมีพระราชอิสริยภาพในการส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะในที่ที่ห่างไกลและยากจน และเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานไว้แก่ประชาชนชาวไทยในหลายด้าน ทั้งด้านการศึกษา สุขภาพ และการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โดยการจัดแถลงข่าว มีการจัดแถลงข่าวครั้งที่หนึ่งไปในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปแล้วนั้น ในวันนี้เป็นการจัดแถลงข่าวครั้งที่สอง และกิจกรรมภาคประชาชนครั้งที่หนึ่ง โดยภายใต้แนวคิดการป้องกันสุขภาพก่อนเกิดโรค Health and Wealth ซึ่งภายในงานวันนี้จะมีบูธกิจกรรม การตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน การให้ความรู้ การเสวนา นิทรรศการ และมินิคอนเสิร์ตจากคุณกบทรงสิทธิ์ และคุณนรวิทย์ ทิติเจริญรักษ์หรือเจมีไนน์ ในการจัดงานครั้งนี้ขอขอบคุณบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ผู้ให้การสนับสนุนสถานที่ในการจัดงานอย่างเป็นทางการ ขอขอบพระคุณค่ะ